มาดูนาทีนี้ไม่มีใครร้อนแรงเท่ากับผู้พันเมลานี่อีกแล้วนะคะ พอบินเรียบร้อยเนี่ยโอ้โหเหล่าแฟนๆคนไทยในมารุมเพียบเลยค่ะ ผู้พันมารยาทงดงามมากๆเลยนะ ยกมือไหว้ตลอดเลยค่ะ มีหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่าอย่างเท่เลยขับ F35 และรู้ไหมขนาดนักบินอินเดียยังมาขอถ่ายรูปเลยอะบางคนบอกโอ้โห ใครได้ลายเซ็นในสุดแสนจะโชคดี ไม่รู้กี่ปีจะมีครั้งหนึ่ง ครีเอเตอร์ยังบอกเลยนะบอกว่าขนาดอยู่ตรงหน้าเนี่ยยังได้แต่ถ่ายรูปเลย มีคนบอกว่าเป็นบุคคลที่มีเกียรติและมีความสามารถสูงมากจริงๆ แถมยังอุปนิสัยดีน่ารัก ย่อมเป็นที่รักและชื่นชอบของทุกๆคน ที่สำคัญในดู friendly มากๆ บางคนบอกเห็นตอนไหว้คือไหว้สวยจริงๆ ได้ใจคนไทยไปเลย บางคนก็บอกว่านี่แหละของจริงเลยกัปตันมาเวล เป็นสุดยอดนักบินหญิงอเมริกา ชื่นชมเลยฝีมือระดับ 1,000 ชั่วโมง และเป็นถึงระดับผู้บังคับฝูงต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ บางคนบอกผู้พันคงคิดในใจเอ้นี่ดิฉันเป็นดาราแล้วเหรอเนี่ย และมาดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ บอกว่าเป็นรวมอิริยาบถของผู้พันเมลานีโอ้โห ดูในคลิปนะคะ น่าชื่นชมมากๆเลย แถมในคลิปเขายังบอกว่าผู้พันนะสอนให้ลูกน้องยกมือไหว้เป็นการให้เกียรติคนไทยมากๆ บางคนบอกเห็นผู้พันคนนี้แล้วฉัน move on ไม่ได้เลย ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งนิสัยดีทั้งเท่รักเธอสุดๆ บางคนบอกว่าชอบที่ให้เกียรติคนไทย เรียนรู้วัฒนธรรมคนไทย มีการยกมือไหว้ เรียกว่าได้ใจคนไทยทั้งประเทศเลยอะแล้วไม่รู้ว่าตอนนี้ผู้พันจะรู้ไหมว่าคนไทยชอบมากๆ บางคนก็บอกว่าทีมนักบินน่ารักทุกคนเลยค่ะ ไปขอถ่ายรูปด้วยทุกคนน่ารักยิ้มแย้มตลอดเวลา แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์นะคะ บอกว่าผู้พันเมลานี่นี่แหละ ทางกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกา จัดเป็นมือวางอันดับที่ 3 ของนักบินรบหญิงที่เก่งที่สุดของกองทัพอากาศ ทางผลงานภาคทฤษฎีและการปฏิบัติ เรียกว่าสุดยอดคุณภาพมากจริงๆบางคนบอกเห็นและปลื้มมากๆ เหมือนกับบุคลากรทหารของอเมริกาเนี่ย มีประสิทธิภาพและก็เหมาะสมกับตำแหน่งมากๆเลย บางคนบอกดูในคลิปว่าดูวนหลายรอบมาก ทึ่งในความสามารถทั้งสวยทั้งเก่ง คือมีคนถ่ายอิริยาบถของผู้พันมาหลายมุมมากๆเลยค่ะ ดูสง่างามแต่ว่าในทางเดียวกันก็อ่อนน้อมมาก บอกว่าคนไทยเนี่ยชอบผู้พันมากๆ บางคนบอกดูนักบินสหรัฐก็น่ารัก มายกมือไหว้ตามด้วยเห็นและแบบประทับใจจริงๆ บางคนก็บอกว่านี่แหละเป็นประสบการณ์ที่ดีและเป็นความทรงจำที่ดีมากๆ มาแล้วก็กลับพร้อมกับรอยยิ้ม บางคนบอกเห็นแบบนี้แล้วน้ำตาจะไหล มีประเทศไทยนี่แหละไม่เหมือนประเทศไหนเลย บางคนนะต้องยิ้มตอนที่ผู้นำสั่ง แต่คนไทยอ่ะยิ้มโดยที่ไม่มีใครสั่งเลย แล้วก็ยกมือไหว้โดยที่ไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่ ยกมือไหว้ด้วยมารยาทแบบไม่ต้องร้องขอ นี่แหละคือเมืองไทย บางคนก็บอกว่าเราติดตามจนกระทั่งไปศึกษามา คือพ่อแม่แล้วก็สามีเนี่ยเป็นนักบินกันหมดเลยนะสุดยอดจริงๆ บางคนก็บอกว่ายศอะไรถึงได้ขับเครื่องบินร้อยเอกหรือว่าพันตรีครับ มีคนมาตอบค่ะบอกว่าน่าจะเป็นเรือตรีร้อยตรีเรืออากาศตรีประมาณนี้ แต่ว่าจะต้องผ่านการเรียนและก็การฝึกมาแล้ว ถึงจะขึ้นขับได้ แล้วก็มีคนคอมเมนต์มาคอมเมนต์นะบอกว่าที่เขมรสามารถขับได้ทุกตำแหน่งเลย ทดแทนกันได้หมด มีคนมาตอบค่ะ บอกว่านี่เครื่องบินนะไม่ใช่กระบือ <laughs> แถมเขมรคนนี้มาตอบด้วยนะบอกว่า Don't Thai to me ตลกมากๆเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าที่เขมรเนี่ยไม่มีเครื่องบินรบ ถ้ารัฐบาลไม่โกงคุณภาพชีวิตคงจะดีกว่านี้มากๆ ขอให้สถานการณ์บ้านเมืองดีนะ ชีวิตจะได้ดีขึ้น บางคนบอกว่าเหม็นมาแต่ไหนเนี่ยเห็นแบบนี้แล้วตกใจจริงๆ บางคนก็บอกว่าโอ้โหผู้พันเนี่ยบินเก่งมากๆเลยนะ แถมตัวเล็กนิดเดียวเอง ทั้งสวยทั้งเก่งทั้งเท่ แล้วก็วันนี้มีเรื่องราวน่าสนใจมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นรวบรวมนักรบหญิงที่ทรงอิทธิพลที่สุด 6 คนในกองทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาค่ะ มาดูกันนะคะ อันดับที่ 6 คืออเล็กซานเดรีย กริฟฟิธสาวสวยคนนี้เป็นนักเรียนนายร้อยค่ะ ส่วนอันดับที่ 5 คือพันตรีลินซี่ ส่วนอันดับที่ 4 นะคะ คือนาวาอากาศโทเอมมี่ค่ะ ส่วนอันดับที่ 3 คือเรือเอกอแมนดา ซึ่งถือเป็นผู้หญิงคนแรกของกลุ่ม Blue Angel ด้วยนะคะ ส่วนอันดับที่ 2 ก็คือคนนี้ค่ะพันตรีคริสติน และสุดท้ายก็คืออันดับที่ 1 นะคะ ก็คือเรือเอกเมดิสัน โดยท่านนี้เป็นมิสอเมริกาปี 2024 ด้วยค่ะ เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งครบสูตรเลยนะคะ มีหลายคนมาคอมเมนต์บอกว่า โอ้โห ขนาด top 6 ยังเก่งขนาดนี้ เรียกว่าทั้งสวยทั้งเก่งเลือกมาแล้วอย่างดี บางคนบอกไม่รู้ดิ เห็นแบบนี้แล้วนักบินคือดูเท่ดูดีทุกคนเลยอะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง บางคนบอกว่าโอ้โห สงสัยจะเป็นเทรนด์รุ่นใหม่แล้วว่า ผู้หญิงขับเครื่องบินคือเท่สุดๆ แล้วก็ดูสิ หมวกทรงผมทีมกองทัพเนี่ยดูแลแบบว่าแพงกว่าเครื่องบินอีกอะป่ะ บางคนบอกนักบินสวยจริงๆ คัดเลือกมาได้ยังไงเนี่ย ทั้งสวยทั้งเก่งสุดยอดเลยแหละ บางคนบอกว่าทำไมตอนนี้เราอินกับเหล่าทหารของอเมริกันจังเลย ดูเท่มากจริงๆ มาดดีมากๆเลย โดยเฉพาะเหล่าทหารหญิงเห็นแล้วรู้สึกว่าทั้งเก่งทั้งสวยทั้งเท่ทั้งบุคลิกดี บางคนบอกว่าแบบนี้ต้องเจอทอมครูซแล้วป่ะ บางคนบอกต้องเรียนสายไหนเนี่ยอยากจะส่งให้ลูกเรียนเลยอะบางคนก็บอกว่าไม่เก่งจริงเนี่ยคงจะไม่ได้มาจับเครื่องบินของกองทัพนะเนี่ยสุดยอดเลยแต่ละคน แล้วก็มีคอมเมนต์จากต่างชาติด้วยนะบอกว่าแค่อยากจะรู้ว่าทำไมถึงกลายเป็นคนที่มีอิทธิพลมากที่สุดเขาดูจากพรสวรรค์หรือว่าวัดจากอะไรกันแน่ โดยมีคนมาตอบค่ะบอกว่าไม่เห็นยากเลย วัดทั้งความสามารถความรู้และความกล้าหาญ ทุกๆอย่างเนี่ยล้วนเป็นพลังทั้งหมดแหละ บางคนค่ะเขาบอกว่าเป็นความรู้ที่กว้างขวางเกี่ยวกับสาขา แล้วก็กระบวนการควบคุมรวมถึงความสามารถในการนำเครื่องบิน และที่สำคัญคือความน่าประทับใจนั่นเองเบกกี้มาคอมเมนต์บอกว่าแหมถ้าเกิดมีบอกอายุของแต่ละคนด้วยท่าทางจะดีเนาะสตีเฟนบอกว่าฉันคิดว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะต้องได้รับการฝึกฝนรวมถึงประสบการณ์การบินด้วย แต่ละคนเนี่ยดูน่าชื่นชมจริงๆเบนคาสิโนค่ะมาคอมเมนต์บอกว่าสำหรับ 6 คนนี้สวยที่สุด ฉันรู้สึกว่าเป็นอันดับที่ 6 ที่ชื่อว่าอเล็กซานเดรียเนี่ยสวยสวยมาเบริโอค่ะบอกว่าฉันชอบยูนิฟอร์มที่แต่ละคนสวมใส่จริงๆ ดูเก๋เท่แล้วก็แตกต่างกันไปแต่ละคนเลยนะโจเฟนี่บอกว่าว้าว Amazing มากๆเลยไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยบาสตินบอกว่าฉันนะอยากจะเป็นนักบินมากๆเลย แต่ว่าฉันถูกปฏิเสธ เพราะว่าฉันนะสายตาสั้นก็เลยไม่สามารถเป็นนักบินได้ ดอลลี่บอกว่าเป็นคลิปที่ให้กำลังใจคนดีมากๆเลย เป็นการส่งเสริมแรงใจเผื่อใครอยากจะเป็นทหารบ้าง บางคนบอกว่าไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะเนี่ยว่ามีนักบินหญิงที่เก่งมากมายขนาดนี้ นึกว่าส่วนใหญ่นักบินที่ขับเครื่องบินรบจะเป็นผู้ชายซะอีกคริสตี้มาคอมเมนต์ค่ะบอกว่าโอ้โหเนี่ยคือเป็น role model ของคนรุ่นใหม่เลยนะ สมัยนี้มีความสามารถกันทั้งนั้นเลยแกรนค่ะบอกว่าคนที่อยากจะเป็นนักบิน ทุกๆคนจะต้องมีเอกลักษณ์ และมีความสุขกับตัวเองมากๆ รวมถึงมีความสามารถส่วนบุคคลด้วยนะ ไม่ใช่จะทำได้ง่ายๆ แต่ว่าอยู่ใน DNA แล้วก็ในพลังงานของตัวเอง เพราะฉะนั้นใครอยากจะเป็นนักบินแล้วก็คุณจะต้องรู้จักดึงพรสวรรค์ในตัวคุณออกมาให้ได้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ้โห เห็นคลิปแบบนี้แล้วทำให้ทัศนคติและความคิดเห็นเกี่ยวกับทหารเนี่ยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยอะแล้วเพื่อนๆล่ะคะสำหรับคนไทยเราได้เห็นคลิปหลายๆคลิป หรือว่าบางคนอาจจะได้ไปสัมผัสตัวจริงกับผู้พันเมลานี่ที่หลายๆ คนเห็นแล้วก็รู้สึกชื่นชมทั้งความสวยงามและความสามารถ ยิ่งมาเห็นการจัดอันดับเหล่านักบินหญิงโอ้โห แต่ละคนทั้งสวยทั้งมีความสามารถมากจริงๆ มีความรู้สึกยังไงกันบ้างอย่าลืมมาร่วมกันคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ